คลิปนี้เสนอตอนเขื่อนอุบลรัตน์กักน้ำสูงสุดในปี 2568 ตอนที่ 2 ไปดูสกายวอล์กภูแอ่นวันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เรื่องเดิมนะครับ สถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ลำดับที่1ครับวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2568 ไปหาดสวรรค์ตอนที่ 1 ครับเขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 74.59% ครับก็ยังพอกางเต็นท์ได้ใจว่าจะไปกางเต็นท์แล้วก็นอนค้างคืนหลายวันนะตกปลาด้วยแต่ไปเจอพายุ <laughs> เจอพายุลมพายุฝนก็เลยสติแตกกลับมาครับอันดับที่ 2 วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 ไปหาดสวรรค์ครั้งที่ 2อันนี้หายตกใจละจะไปกางเต็นท์ตกปลาหาปลาตอนนั้นเขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 90.18% ครับท่วมครับท่วมบริเวณที่จะไปกางเต็นท์ครั้งที่ 1 นะครับดูแล้วมันไม่น่าไว้วางใจครับก็เลยกลับเกิดไปกางเต็นท์แล้วน้ำท่วมมามันจะยุ่งเพราะว่าอยู่คนเดียวครับหูก็ตึงครับหูตึงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั่นน่ะ <laughs> เวลานอนน่ะตอนนี้ก็เลยหันมาศึกษาเรื่องระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เขาก็แจ้งทาง Facebook บ้างมี YouTube ก็ลงบ้างนะครับอันดับที่ 3 ครับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 เก็บกักน้ำไว้ 95% ครับผมก็เลยไปวนรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครั้งที่ 1 นะครับก็ไปถ่ายรูปมั่งที่หินช้างสีแล้วก็ไปดูหมายตกปลาด้วยครับคลิปก่อนนะครับลำดับที่ 4 ครับวันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 เขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 97.40% ครับผมก็เลยกลับไปหาดสวรรค์ครั้งที่ 3 ครับว่า 97% เนี่ยมันขนาดไหนเพราะว่าจะรอให้ถึง100เนี่ยมันก็ไม่ถึงแล้วล่ะเพราะว่าพายุหมดแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าหนาวแล้วนะครับ 23 ตุลาคมเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งประเทศไทยประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ววันที่ 5 ครับวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 97.40% ฮะวันนี้นี่ผมต้องไปนะเพราะว่าเขาปิดประตูระบายน้ำแล้วก็กรมประมงคัดเลือกพันธุ์ปลาเสร็จหลังจากนั้นก็ให้ประชาชนจับปลาครับผมไปถ่ายรูปครับอันนี้ก็มีคลิปให้ดูอยู่นะครับวันที่ 6 ลำดับที่ 6 วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 เขื่อนเก็บกักน้ำไว้ 96.92% ครับผมก็ไปรอบนี้แหละครับรอบที่ไปเขื่อนอุบลรัตน์รอบที่ 2 ครับไปดูว่าปริมาณน้ำมันท่วมขึ้นมาถึงไหนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในปีต่อไปครับ
กินเยอะนะคะข้าวกล่องก็มีนะคะ
บ่ได้เสีย ออกไปเปลี่ย
นี่จุดซื้อบัตรขึ้นชมสกายวอล์ก ขึ้นไปไปครับ
ขึ้น
ค่าตั๋วเท่าไหร่
ค่าตั๋วตรงนี้จะจ่าย 20 บาทค่ะ เป็นค่ารถขึ้นไป
ฮะ
เป็น 20 บาทค่ะ
80
20
20
ค่ะ
คือถือค่ะเอาแต่ความ80ประมาณวะ แต่นี่จะค้นที่ไหน
ค่ะ
จะค้นรถจังสิออก
คนเดียวรถก็ออกจ้ะ
เหรอ20 บาทนะ
จ้ะ เป็นค่ารถ
ไม่ใช่
20 บาท แล้วก็มีค่ารองเท้าด้านบนอีก
ค่ารองเท้าเท่าไหร่
30 บาท
30เหรอ
เป็นคนละ 50
เดี๋ยวถ้ามีคนบอกหน่อยนะถ้าคนขึ้นนะเดี๋ยวจะไปด้วย
มีคนเดียวรถก็ออกค่ะ
นะ
คนเดียวรถก็ออก
เหรอ
ค่ะ
เด็ก10 บาทผู้ใหญ่20ผู้สูงอายุพระสงฆ์คนพิการเข้านักเรียนค่าเข้า
ตายมันคือหมดติด เอา
หุยเลยหุย ตีตั๋ว ชมสกายวอล์ก
โอ้ยมาตั้งใจนะเอาเงินมาตาย มันอยากให้เสียเงินพ่อ
ไปไหมไปสกายวอล์กไหม หาพวกก่อน
นี่ค่ะ
เอาไปจ่ายรถเหรอ
ใช่ค่ะอ๋อ
อากาศมันผมนี่ไกลไป
ขึ้นรถได้เลยนะคะ
ไปสกายวอล์กวะ ไปสกายวอล์กวะ หาคนด้วย
กันดับก่อนว่าเรียบร้อยได้ไทย ผมว่าเอารถคันนี้มาเนาะสี่คนไต่ห้าแล้ว เอามาสองคัน กันว่าคันเดียวตาย
ตรงนี้เป็นสกายวอล์ก รถหมายเลข4 มาแล้ว เอาคนเดียวก็ออกครับออกจริงๆเลย โอ้โห เสียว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  ขึ้นมาแล้ว นี่เป็นอุทยาน วิ่งเร็วอยู่นะ ถึงแล้ว ถึงสกายวอล์กแล้ว นี่ทางขึ้น โอ้สวยดี โอ้เนี่ยมันสูงที่สุดแล้วนะเนี่ย
สกายวอล์กซื้อรองเท้าได้ค่ะ ค่าบริการคนละ 30 บาทค่ะ
ถุงเท้า 30
ค่ะกี่คนคะ
คนเดียว <laughs> ตอนนี้มาคนเดียว
คนละ30 บาท
อ๋อเนี่ยเหรอ เอามาคืนด้วยใช่ไหม
ค่ะ เท้าใช้เสร็จแล้วเอากลับได้เลยนะคะไม่ต้องคืนนะคะ
ฮะ
ใช้เสร็จแล้วเอากลับได้เลยค่ะไม่ต้องคืน ไม่ได้เสียค่ารองเท้าค่ะ
หูติงมันได้ยิน
รองเท้าใช้เสร็จแล้วเอากลับได้เลยค่ะพี่
30
เอากลับได้เลยค่ะ
อันนี้เอากลับได้
ค่ะใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เขาไม่เอาหรอกเอาไปทำไม
ค่ะถ้าไม่เอาก็เอาคืนได้ ค่ะ รองเท้าได้แล้วนะคะเงินทอน70 บาท
เขาเรียกว่ารองเท้าเหรอเขาเรียกว่าถุงเท้า
ใช่ค่ะ เป็นถุงเท้านั่นแหละค่ะ ทอน70 บาทนะคะ
ดีเลยมาคนเดียว ไม่มีคนมาเกะกะ ก็ใส่
สวมทับได้เลยค่ะ
เข้าบนใช่ไหม
สวมทับรองเท้าที่ใส่อยู่ได้เลยค่ะ สวมด้านในก็ได้นะคะ
ใส่อย่างนี้ก็เดิน ขึ้นไปแล้วก็เดินลงมาได้เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
รองเท้าก็เอาไว้นี่เลยเนาะ
สวมทับได้เลยค่ะ
ฮะ
สวมทับรองเท้าที่ใส่อยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ พี่เอาฟองน้ำมาเนี่ย
ได้ค่ะ
มันจะหลุดเราอ่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่
อ๋อสวมทับรองเท้า โอ้ย <laughs> อ๋อ ใส่ซับรองเท้าไปเลย นี่ วิวสวยนั่นเนี่ยสกายวอล์คภูแอ่น มันมีช้างด้วย โนนสังประตูสู่หนองบัว หลุด มันหลุด อ๋อนี่เขามีที่วางรองเท้าอยู่ อ่ะ รู้สึกว่า มันจะ ไม่หุ้มส้น หุ้มไหมเนี่ย อ๋อ นี่คือสกายวอล์ก อากาศดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ แล้วข้างๆสกายวอล์กไม่มี เป็ดไก่แล้ว ช้างม้าวัวควาย ก็จะพาเดินข้ามสกายวอล์กนะครับ ระวังลื่น ห้ามปีนป่าย โอ้ ผมอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยข้างๆมี อาสมของฤาษีมั้งครับเนี่ย มันจะบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวอ่านดูก่อน ศาลเจ้าปู่รุกขชาติอ๋อ ศาลเจ้าปู่รุกขชาติครับ ปิด ไก่เยอะเลย เห็นหน้าผมไหมเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่สกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวดูนาฬิกาหน่อย 9:52 น.ครับ ครับ โอ้โห ก็หวาดเสียวอยู่นะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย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  <laughs> โอ้ยไม่กล้าไปแล้วผมอ่ะ ไม่ไปดีกว่า เว้ย ขาอ่อนแล้วครับ <laughs> ยอม ไม่กล้าเดินไปแล้วเดินบนกระจกอ่ะ เอาว่าครั้งแรกในชีวิตจะขึ้นสกายวอล์กครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางโน้นดู เอาอันนี้มันทางลงนะเนี่ย แต่ <laughs> ผมจะขึ้นมาทางลงนี่แหละผมไม่กล้าเดิน <laughs> อ๋อ ตะฮักตะแพงแบ่งปันกัน เขตจังหวัดขอนแก่นฝั่งนู้นนะครับ อ๋อก็มีสาวๆขี่มอบิ๊กไบค์มา โอ้เท่ๆเลยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ครับ อ๋อ มีรถวิ่งขึ้นมาด้วย ปกติเขาจะบีบแตรแป๊กๆนะครับ อ๋อนี่ฝั่งกลับนะครับเนี่ย เฮ้ยผมเป็นโรคกลัวความสูงนะ ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆนี่ไม่กลัวเนี่ยเดินได้เลยนะ เอาดูแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ไม่กล้าเดินไปครับ <laughs> ขออภัยแฟนคลับด้วยนะครับ ว่ามันมีเรือวิ่งด้วยอยู่ในอ่างน้ำอ่ะ ถ้าเป็นฝั่งอำเภอโนนสังเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นหาดโนนยาวนะ ท่วมไปหมดแล้วมั้งเนี่ยหาดโนนยาว ไม่เหลือละ ท่วมไปเลย <laughs> ฝั่งโนนสังท่วม <laughs> อยู่ไหนอ่ะ โอเค จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดแล้วแหละครับ ถ้าจะสูงกว่านี้ต้องปีนขึ้นไปยอดเขานั่นแหละครับถึงจะเห็น เนาะ โอเค ก็การชมสกายวอล์กก็ชมแค่นี้ครับ ไม่กล้าเดินไปครับกลัวความสูงครับขาอ่อนเลย <laughs> เดินกระจกหรือขาอ่อนเลยครับ <laughs> อากาศนี้ก็จะเดินกลับละ นะขออภัยแฟนคลับด้วยนะครับที่ไม่ได้พาเดินสกายวอล์ก แฟนคลับต้องมาเองนะครับ อ้าวศาลปู่ ไปไม่ได้วะ มันต้อง เข้ามาทางนี้ครับ งั้นเราเขาบีบแต่มันต้องเข้ามาทางนี้ หญ้าเทียมนะครับหญ้าเทียม อ๋อเขาไม่ให้เข้าไปนั่นนะ ข้างในนะ ข้างใต้ฐานนะ ก็ห้ามเข้า ก็ดูข้างนอกเอา ดูวิว ที่ยืนอยู่นี่คือภูพานคำนะครับ ท่านผู้ชม นู่น ที่เห็นน่ะภูเก้าครับ สองแห่งรวมกันเรียกว่าภูเก้าแล้วก็ภูพานคำที่ยืนอยู่นี่นะครับ ตรงข้างกับภูเก้าภูเวียงครับ ภูเวียง เจ้าหูพับ สีดอหูพับพังหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็อยู่ที่ภูเวียงนั่นแหละครับทางเข้าไปเวียงเก่า <laughs> เขาอยู่ที่ภูเวียงมา2 เดือนแล้วครับ เจ้าที่อุทยานเขาผลักดันให้ออกไปอยู่ ก็จะเดินทางกลับแล้วล่ะทีนี้ อ๋อมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว คืนไม่เอาไปหรอก
สี่คนครับ
มีคน120ค่ะ ส้มพามากลับบ้านได้ค่ะ ส้มพามากลับบ้านได้
ครับรองเท้าได้เลย
เดินทางกลับครับ ขอบคุณครับ ลงมาถึงพื้นโดยปลอดภัย <laughs> คนเดียวเขาก็พาไปครับ ก็เป็นอันว่ากับอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเที่ยวนี้ก็ จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ